Uh, yeah.
หรือกุ้งตัวเล็กๆนะครับ เคย พ่อตาแกไป ลากมาแถวชายทะเล เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตามไปนะครับพรุ่งนี้ต้องตามไปลากเคยกัน นะครับ ฮะ ลักษณะคล้ายๆกุ้งตัวเล็กๆ ที่เขาเอาไปทำกะปิครับเนี่ยนี่นะ ครับ เคย เคยวะ มีได้ปลาด้วยนะเนี่ยป๊าบตัว ปลา ตอนนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องถามแกว่าปลาเป็นปลาทะเลครับเป็นปลาอะไรเนี่ย ปลาปากแหลม
ตาตาตาเลยไอ้แจ๋วอะ
<laughs> อันนี้ อันนี้ปลาอะไรพ่อ
ไอ้เต้า
ฮะ
ไอ้เต้า
ไอเต่า
เออ
อ่าปลาไอเต่าภาษาระยอง
ปลาเต้าทะเลโลเจ็ดแปดสิบป่ะ
โอ้แกบอกก็โลเจ็ดแปดสิบนั่น ไอเต่าว่างั้น ชนิดไอเต่า ทำแดดเดียวหมักเกลือแดดเดียว นะ เนื้อมีแต่เนื้อเนี่ยเนี่ย แกงเผ็ดเนี่ยเนื้อมันเนี่ยแกงเผ็ด น้ำใสเนี่ยแจ๋วเลยครับ แกงเผ็ดน้ำใส เออตัดหัว เข้าทาเข้าทาครับมาดูใกล้ๆเป็นปลาทะเลครับแกไปลากมานะครับเด้อเนี่ย นะครับ คล้ายๆกับกุ้งตัวเล็กๆเลยครับเนี่ย ผมว่าจะไปทำกุ้งเต้นแบบกุ้งเต้นเลยครับเนี่ยขอแกหน่อยนึง เดี๋ยวหั่นหัวหอมหั่นอะไรใส่ข้าวคั่วใส่ เอาแบบภาษาอีสานเลยครับเนี่ยเอาแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเลย นะครับ ระยองเขาเรียกเคยครับที่เขาเอาไปทำกะปินะครับเด้อนี่เด้อเนี่ย ที่เขาเอาไปทำกะปิครับ นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีวิดีโอทำคลิป ถ่ายทำบอกนัดแกแล้วครับนัดแกแล้วเดี๋ยวให้แกเรียกช่วงเช้าแกจะไปอีกนะครับพรุ่งนี้ เป็นหน้าเคยครับ เป็นหน้าเคยเข้าครับหรือเขาไปลากปลากันนะครับนะฮะช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ย ตุลาเนี่ยไปหาปีใหม่เนี่ยนะครับ นะครับขอแก เดี๋ยวเอาไปทำแบบกุ้งเต้นบ้านอีสานบ้านผมครับนี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดให้แกเรียกนะครับว่าเดี๋ยวจะไปทำวิดีโอวิธีการลากลากเคยเขาลากกันยังไงนะครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อนะครับ ขอแก เอาไปเห็ดกุ้งเต้นแบบแบบบ้านแบบบ้านผมเลยนะครับกุ้งเต้นใส่ข้าวคั่วใส่ผักนาวหัวหอม นะครับนี่ด้วยครับเด้อ <laughs> ขอแกไปถ้วยหนึ่ง แล้วแกก็จะเอาตากครับเอาตากเอาตากแล้วก็ตากให้มันแห้งแล้วมักให้กะปิไป นะครับครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับผม พรุ่งนี้เราไปติดตามในการ ลากเคยต่อครับครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ